สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ถึงป .สาม ทุกคนครับ วันนี้พบกับคลิปที่สามของวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมการออกกำลังกายมาให้นักเรียนได้ชมได้ฝึกและก็อัดคลิปส่งมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะครับ วันนี้คุณครูได้คัดเลือกเพลงที่คิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยชอบนะครับ มาให้นักเรียนได้ฝึกเต้นกันนะครับ นั่นก็คือเพลงไก่ย่างนะครับ <laughs> เป็นไงครับ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะเคยได้ยิน เคยร้อง และก็เคยเต้นเพลงนี้มาแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็คงไม่ยากสำหรับการอัดคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้รับชมจากคลิปวิดีโอนะครับ นักเรียนคนใดที่ชมแล้วคิดว่าจะเอาท่าทางตามคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนที่มีท่าทางที่เราชอบอยู่ในใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ท่าทางของเราเองได้เลยนะครับสำหรับการเต้นประกอบเพลง วันนี้คุณครูมีวิทยากรพิเศษนะครับ จากคุณครูในระดับอนุบาลนะครับ มาเต้นให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะครับ และก็ฝึกฝนและก็สนุกกับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่ปุ๊บนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้จักพี่ปุ๊บนะคะ พี่ปุ๊บสอนอยู่อนุบาลนะคะอ่าแต่ว่าวันนี้พี่ปุ๊บจะมาชวนเด็กๆนะคะ เต้นประกอบเพลงไก่ย่างกันค่ะอ่าเด็กๆป หนึ่งถึงป สาม พร้อมยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นกับพี่ปุ๊บเลยค่ะ
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เขาเอาไม้มาเสียบ เสียบตูดซ้าย อ้อย เสียบตูดขวา อ้อย ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เขาเอาไม้มาเสียบ เสียบตูดซ้าย อ้อย เสียบตูดขวา อ้อย ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่าง
อ่าเด็กๆคะอ่ะเราเต้นจบกันไปแล้วนะคะกับเพลงอ่าไก่ย่างถูกเผาอ่าเด็กๆส่งคลิปวิดีโอนะคะ ในการเต้นเพลงไก่ย่างถูกเผานะคะ ส่งไปให้คุณครูดำด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกันนะคะอ่าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย